ไส้กรอกไข่ขาวนะคะเพื่อนๆ ทานเพื่อสุขภาพ ทานไส้กรอกแต่ใช้ไข่ขาวทำเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ แล้วก็ปิดฝาใช้เวลาอบไม่เกิน สิบ นาทีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับไส้กรอกไข่ขาว เมนูทำง่ายเพื่อสุขภาพนะคะ แค่ใช้ไข่ขาวเอามาทำไส้กรอก หน้าตาน่ากินแบบนี้เนื้อนุ่มหนึบเลยนะคะ ขั้นตอนแสนง่าย เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ เจ๊ปานจะตอกไข่แล้วแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกมานะคะ เราก็จะกรองเอาแต่ไข่ขาวนะคะ ส่วนไข่แดงเอาไว้ทำเมนูอื่นได้ จากนั้นเราจะใส่น้ำหนึ่งเท่าตัวของไข่นะคะ เราก็ใส่ประมาณลงไปได้เลยประมาณเท่าไข่เลยค่ะ ปรุงรสง่ายๆด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ หรือว่าจะเป็นประเภทผงซอสปรุงรสแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ผักชีหรือต้นหอมนะคะ ซอยใส่ลงไป ตีทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันนะคะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนำมาใส่ถ้วยตวงเลยค่ะ เสร็จแล้วเจ๊ปานจะใช้ไส้เทียมแบบนี้นะคะ อันนี้คือไส้เทียมเบอร์สิบหก เราก็ดึงออกมาเลยค่ะ ตัดออกมาตามขนาดที่ต้องการ แล้วขมวดปมด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เอาให้แน่นๆเลย เสร็จแล้วกรอกน้ำไข่ใส่ลงไปในตัวท่อของไส้เลยนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ ทำไส้กรอกตามขนาดที่ต้องการนะคะ แล้วก็มัดปม เอาให้แน่นๆเลยค่ะ แล้วก็ตัดให้เหลือจุกเล็กน้อยนะคะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้ว และทำแบบนี้จนหมดเลยนะคะ ตัดจุกให้เรียบร้อย ให้เหลือจุกนิดนึงนะคะ เวลาต้มจะได้เอ่อออกมาสวยงามค่ะ เสร็จแล้วเราจะเปิดแก๊สนะคะ เน้นไฟอ่อนมากๆเลย ตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ใช้เป็นหม้อนึ่งซึ้งนึ่ง หรือว่าหาถาดมาลองแบบนี้ เพื่อเอามานึ่งได้เช่นกัน วางไส้กรอกไข่ขาวของเราลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาใช้เวลาอบไม่เกิน สิบ นาทีค่ะ ว้าว แป๊บเดียว ไข่ของเราที่เป็นไส้กรอกนะคะ ไข่ขาวสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมนำไปทำเอ่อทานได้เลย หรือว่าเอาไปจี่ในกระทะให้ร้อนก่อนได้ค่ะ ดูสิคะว่าน่ากินไหม ตะมุตะมิน่ารักด้วยค่ะ และนี่คือไส้กรอกไข่ขาวนะคะเพื่อนๆ ทานเพื่อสุขภาพ เราก็ทำทานเองง่ายๆด้วยค่ะ เจ๊ปานก็จะเอามาจี่ในกระทะ ทอดให้ร้อนๆหน่อยนะคะ เราก็เปิดแก๊สไฟอ่อนๆ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยค่ะ เอาไส้กรอกมาจี่ลงไปเลย ทีนี้คนที่เลี่ยงอาหารแปรรูปนะคะ ก็ใช้ไข่ขาวเอามาทำไส้กรอกทานค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพ ไส้กรอกร้อนสุกสีเหลืองสวยแบบนี้แล้วเอาขึ้นได้เลยค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทานเล่นหรือว่าทานกับซอสมะเขือเทศได้นะคะ เรามาดูเนื้อข้างในกันนะคะ เดี๋ยวเจ๊ปานจะหั่นให้ดู โอ้โห ไข่เยิ้มๆเลย น่ากินมาก เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก ทานไส้กรอกแต่ใช้ไข่ขาวทำเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ เพื่อนๆถามมาว่าคอลลาเจนหรือว่าไอ้ไส้เทียมเนี่ยทานได้หรือเปล่านะคะ ทานได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาทำมาจากคอลลาเจนจากถั่วแล้วก็จากสัตว์นะคะ อันนี้เป็นไส้เทียมที่ทำมาจากพืชและก็สัตว์ทำเอามาทานได้ค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ไส้กรอกไข่ขาวเมนูทำง่าย ใครต้องการใช้ไส้เทียม เดี๋ยวดูรายละเอียดใต้โพสต์นะคะ เจ๊ปานจะใส่ให้ค่ะ อันนี้เจ๊ปานขอตัวไปทำขนมทำอาหารจากไส้กรอกก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ